มีวันนี้
มีอะไร
วันนี้พี่เปิดตัวเลยที่แรก
อุ้ย เต็มเต็ม
จริงปะ
จริงๆ
อร่อยมาก
ของพี่เมย์เองเหรอ
โอ้ยยังกันยังกันยังกัน
นี่ อันไม่มีแบรนด์พี่แล้วนะแบรนด์พี่หมดแล้วแต่ว่าแบรนด์โมเน่
โอเค แบ่งกันแบ่งกัน หยิบได้เลยค่ะลูกหยิบได้เลย
โมเน่เอ้า
เท่าไหร่ที่รักวันนี้
เอาแบมผัก
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบขอคนละร้อยห้าสิบ
โอ้โห อะเอากี่ชุดคะ
เอาส่วน
พี่มีแค่ ห้าพันประมาณสี่ห้าพันเซต
ใช่ลูกหยิบได้เลยค่ะ
โมเน่ขายของไหมคะ
เย
ยิ้ม้หวานก่อนยิ้มหวานกล้องพี่เจนก่อน
กินโซ
พี่พี่ตามใจหนู
ยิ้ม
เอ
ไหมก่อน
อ่ะหนึ่งสองอันนี้นี่อ่ะกินคำพี่ให้กินหนึ่งพี่เน่
อ ตัวเองเขาเลี้ยงเก่งมาก
พี่พี่ตามใจหนูไหม
พี่พี่จำได้หนูไหม
โอ
พี่พี่ตามใจหนู้ไหม
ย โมเน่
ไม่ได้ถ่ายแล้วไม่ได้ถ่าย
กูไม่ทำอะไรแล้วกูไม่ทำอะไรแล้วจ้า
พี่พี่ตามใจหนูไหม
อ้ายไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
วันนี้อีกรอบได้ไหม
ว่าไปกินเป็นบ้านตัวเองเลย
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
คืออะไรครับ คืออันนี้คือร้อยห้าสิบบาทเปิดตัววันนี้ แล้วก็เออหนึ่งห่ออ่ะมีห้าซอง เด็กกินดีผู้ใหญ่กินได้
อืม
ใครที่ไม่กินผักใครที่มีลูกมีหลาน
นี่จะกินไหมครับ
ก็คือเอาไปกินได้เลยนะคะ ตัวนี้เหมือนกับว่าเป็นปีโป้เด็กอะไรอย่าง
อ
วางเลย
นี้ อืมื
ม ตะกร้ามายังคะ
กำลังค่ะ
โอ้โห
เลิศเลิศเลิศ
พี่เมย์มีห้าพันหรอ คนดูสี่แสนห้า
มี มีเอาจริงๆ มีหมื่นหนึ่งความจริงคือมีหมื่นหนึ่ง
เออเอาหมื่นหนึ่งเหอะหมื่นพี่พี่คนดูห้าแสน
เอาพี่พี่พี่ตามใจหนูไหมนะ
เร็ว
อ่ะขออีกคำสุดอ่ะเดี๋ยวเรามาเคี้ยวก่อน
เออ
อ่ะพี่เน่ครับ
เอาไหมถ้ากินแล้วเหรอ
นี่นี่มากินอันนี้ไม่ให้กิน
ขอ
อุ้ยมีช็อกโกแลต
อ่ะ
content creator อยู่ตรงนั้นนะได้
ด้วยมีช็อกโกแลต
อ่ะกินช็อกโกแลตก่อน
อ๋อตัวที่กินนี่อยู่
ๆ ไปติดแต่ใจแต่งมัวแล้ว
พี่ถ่ายดารากิน
แตงโมน่าจะหวานนะ
วิดีโอนะวิดีโอนะ
อันนี้เอาเอาเอาหมายลูกโซ่
หล่นแล้วค่ะหล่นแล้วค่ะ เอาพี่โอมาพี่โอนี่
ตาปี้ตามใจคนละหนึ่งเด้อเด้อ
อ่ะพี่บิ๊กพี่บิ๊กให้โมนี่พูดหน่อย
มันติดใจแตงโมอยู่ดิ
เออมองหน้าพี่ไม่หยุดเลย
น่ารักมาก
เราต้องมาทางนี้หน่อยอร่อยไหมครับ
ตะกร้ามาแล้วนะ มีแค่หมื่นบ้าน
หมื่นบ้านร้อยห้าสิบบาทใครมีลูกไม่กินผัก
ผู้ใหญ่กินได้เหรอพี่เมย์
ใครไม่กินผักตัวนี้เป็นผักห้าสีแม่ขอขายก่อนเป็นแบรนด์ของโมเน่เองนะคะ ผักห้าสี
ค่ะ
ผักห้าสีสารอาหารครบถ้วนเด็กบ้านไหนเบื่อผักกลัวเหม็นเขียวต่างๆ ไม่ต้องกลัวเลยตัวนี้รสชาติอร่อยมากนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่มีลูกก็ซื้อไปฝากคนที่รักได้นี้ก็คือ ราคาดีมากเปิดตัวที่นี่ที่แรกนะคะ
เออยูจิน ยูจินกินเจลลี่ผักโชว์น้องๆหน่อยได้ไหมอุ๊ย
นี่นี่อร่อยไหมคะ
ยูจินกินเห
อร่อยไหมคะ
กินกิน
รอ
โซโซกินไหม
อยู่
ไหนดูสิลูก
ได้ได้ได้
อ่ากินโชว์หน่อยค่ะ
มามา
เออ
หยิบได้หยิบ
อ่ะขอให้พี่เน่ด้วยพี่ยูจินก็มีเออ
เอง ชนกับน้องอย่าง
อ่ะโซซี่ด้วยครับโซซี่ชอบวันนี้
เฮ้ยโซซี่กับโมเน่กินได้ด้วยเหรอ
โซโซครับชน
ค่ะชนกัน
โดน
ไม่เดินพี่พี่ตามใจหนูไหมบอกของเฮ้ย
อืม
พี่พี่จำได้หนูไหม
โน
พี่ตามใจหนูไหม
อ่ะโซโซพูดเลยพี่ตามใจไหม
พี่พี่ตามใจหนูไหมอย่างนี้นะ
พี่พี่จำได้หนูไหม
อ๋อ
เออ
พูดดี
อ่ะใครพูดเอานี้ไปกิน
อะไร
อร่อยไหมคะ
อะไร
รีวิวตามจริงอ่ะ
เอาอีกเอาอีกได้ไหมเอาอีกได้ไหม
อ่ะโซซี่โอ้
ตะกร้ามาแล้วนะ
อาก้ามีมาแล้วคนละหนึ่งเด้อ
พี่เมย์ให้ โอ้โห พี่เมย์ พี่เมย์ยี่สิบล้านแล้ว อือหือ
อืมเลิศ นี่พี่พี่เน่หนึ่งเด้อห้าเด้อแปดเด้อ
เอามาง่ายมาก
เด้อไอ้เจ้าไปเด้อ
ต้องบอกนี่บอกนะเจนสิลูก
หมุนหมุน